สวัสดีครับ toon ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ทริปนี้เราจะพาไป กินอาหารร้านอาหารร้านหนึ่งครับซึ่ง จะอยู่ใกล้ๆกับสะพานโต๊ะกูแชนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราจะเริ่มต้นจาก สะพานโต๊ะกูแชแล้วก็ไปอีกสักไม่ไกลครับเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวก็จะถึง ที่ร้านอาหารเราจะ ไปสั่งอาหารกินครับวิวบรรยากาศดีมากครับไปติดตามกันเลยนะครับ ผ่านมาหลายทีไม่เคยแวะ
อ๋อค่ะ
เข้ามา เพิ่งเห็น
ร้านจะอยู่ข้างใน <chuckles>
สวย เออผมเห็นหลายทีรถเข้ามาแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันมีร้าน <laughs> พอดีเห็น
อ๋อค่ะ ก็ติดป้ายตรงนั้นเลย <chuckles> เพราะว่าบางคนเขาไม่รู้ว่าเราขายอะไรใช่
เออ ใช่ใช่ ผ่านมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
มันเป็นร้านยื่นเข้ามา <chuckles>
จังหวะหิวข้าวพอดีเลยตอนนี้
<chuckles> ค่ะ
อ๋อ